ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Candy ตอง8นะฮะ Candy888 นี้เราอยู่ที่ AE Casino เลยพกทุนมา 975 บาท จัดไปเรามาดูกัน ว้าว เปลี่ยนตัวพอดีเลย วาย ตูดเด้งดึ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 งเลยนะจ๊ะ เราคำนวณเก้าไพ่ก่อนเก้าไพ่โอ้โห เดินผ่านไปนี่บึ้มบาราก้าเลย โธ่เอ้ย ปิดผ้าปิดจมูกเถอะ อย่าเปิดเลยอย่างนี้ แต่งอะไรดี ว้า มังกรมาเป็นหางยาวว่าวเลย หางว่าวเลย มันต้องตัดไปแดงแน่นอน หรือเปล่าวะ ตัดน้ำเงิน หรือ อ๋อ แดงต่อ ไป มันต้องตัดเป็นแดงแน่นอนมังกร เฮ้ย พูดผิด มาดูกันเถอะ เราแทงไปแล้ว 4 6 จวกมา 0 แต้ม เตะเข้า ว้าย 5 แต้ม 1,900 เป็นไงล่ะ มังกรมันยังไม่ตัดนี่หว่า โถ่เอ้ย เข้าใจผิดไปหมดเลยตอนนี้ โบกมือบายบาย มังกรมาอีกไหม มันเลี้ยวไปยันนู่นเลยนะฮะ เอ้ย เอา หมดตัวเลยฮะ มังกรมันต่อเนื่องแน่นอน เปิดไพ่เลยจ้า สองไม้เลิกเลย ไม้ที่สองนี่เนี่ย เลิกแล้ว สองไม้พอเอาอะไรเยอะแยะ 3 2 เฮ้ย จวกมา 7 แต้มเว้ย ว้า 3,800 เป็นไงล่ะฮะ มังกรมันใกล้ตัดและเลิกดีกว่า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแคนดี้ตองแปดด้วยนะฮะ